สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินตำถั่ว นี่ตำถั่วปลาร้านัวๆเลยจ้า เผ็ดๆแซ่บๆเลย ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปกินกันเลยพี่น้อง ผักก็มีผักเบบี้คอสกับบักแตงกับถั่วพูแล้วก็มีไก่ทอดนะจ๊ะเนาะ ไก่ทอด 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 น่ากินไหม น่ากินไหม ไก่ทอด แล้วก็มีหมูปิ้ง หมูปิ้งสองสามไม้นะจ๊ะนี่ หมูปิ้ง หมูปิ้งนมสด มา กินกันเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวก็เต็มกระติบคือเก่าละจ้า นี่ นึ่งเอง นึ่งเองค่ะนะ มาแซ่บๆกันเลยพี่น้องทีนี้ อืม จินนึ่งเองนะจ๊ะ มา กินกันเลย มีบักแตง ตำถั่ว ปลาแดกนัวๆเลยพี่น้อง แซ่บคัก ไก่ทอด ไก่ทอด อืม ไก่ทอดน่าอร่อยมาก อืม มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน ถั่วพูอ่อนๆเลย เผ็ดมื้อนี้ ส้มตำเผ็ดอยู่ หั่นกระดูกเลยพี่น้อง หืม ตกน้ำ โอ้ แซ่บแซ่บ ผักเบบี้คอสกรอบๆเลยพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแท้ อืม สุดยอดเลย เผ็ด แต่แซ่บมาก อืม อืม จินซื้อถั่วมากำละสิบบาทนะจ๊ะ ได้หลายอยู่